จานนี้จะเป็นจอผักกาดนะคะ จะเป็นอาหารเหนือ ทำง่ายมากๆเลย ง่ายจริงๆ นี่ เริ่มต้นนะ เราก็จะใช้กวางตุ้งดอก แบบนี้นะคะ ลิดเอาแต่ยอดอ่อนๆ ย้ำนะคะ ยอดอ่อนๆแล้วมันจะอร่อยนะ ในส่วนของก้านก็ปอกเปลือกออกนะ แล้วเราก็จะ หั่นเป็นท่อนๆ แต่เป็นชิ้นยาวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ สับกระเทียมและหอมแดงนะคะ สับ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  ตั้งหม้อเลย ใส่น้ำมันลงไป เจียวหอมแดงแล้วก็กระเทียม พอหอมนะคะ ใส่ไก่บดลงไป อันนี้กบตั้งใจใช้ไก่บดนะ ปกติเขาใช้หมูกัน กระดูกหมูก็ได้ แต่กบตั้งใจใช้ไก่บด เอาลงไปผัดกับหอมและกระเทียมเจียว เติมเต้าเจี้ยวนะคะ บางที่จะใช้ถั่วหมัก แต่เต้าเจี้ยวก็ใช้ได้เหมือนกัน ผัดผัดผัดให้หอม ใส่น้ำลงไปนะคะ พอน้ำเดือด ใส่กวางตุ้งดอก นะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ เท่านั้นเสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่าย จะเหมือนกับจะบอกว่า ต้มจืดนิดนึงก็ได้ หรือจับฉ่ายของ ทางเหนือก็ได้ อ้อ จะให้ดีก็ทุบพริกลงไปนิดนึงเพิ่มสีสัน นะคะ อันนี้กบตัดสั้นนิดนึง จะได้ทานง่ายๆ อืมอืม รสชาติอันดับแรกนะ จะต้องหอม กระเทียมเจียวกับหอมเจียวนะคะ มีความ หอมเต้าเจี้ยว นะคะ คือหอมถั่ว กลิ่นถั่วนิดๆ เปรี้ยวอมเปรี้ยวหน่อยๆ นะคะ ทานกับไข่เจียว อร่อยมากๆเลยล่ะ